ตาบอดยังจะเร่ร่อนไปมาอยู่ได้ภาระยากแท้ๆ อย่าไปสนใจเลยลูกหมู
อืมตาบอดแล้วยังไม่เจียมตัวอีก
ไอ้คุณ
น้องดาววีคิดสมาย
นี่เยวายิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรของแกฉันเห็นแกยิ้มมาทั้งวันแล้วเนี่ย
แหม จะไม่ให้ฉันยิ้มได้ยังไงล่ะก็ผู้จัดการคนใหม่หล่อซะขนาดนี้ ใครเขาจะไปอดใจไหวเกินต้านมากอะแก นี่นี่แกดูสิ
อุ๊ยก็หล่ออยู่นะ แต่ได้ข่าวว่าเขาจนนี่ ที่ได้มาเป็นผู้จัดการก็เพราะว่าความสามารถล้วนๆ
ก็ดีแล้วป่ะ ทั้งหล่อทั้งเก่งสเปคฉันเลย
อุ๊ยฉันไม่เอาด้วยหรอกลำบากแย่
เออนี่ลูกหมู ผู้จัดการใหม่หล่อขนาดนี้แล้วแกว่าท่านประธานคนใหม่จะหล่อสู้ได้ป่ะ
ฉันว่าชนะขาดรอยท่านหล่อรวย ฉันจองนะเยวา
แหม แกก็ไม่เบาในลูกหมูเฮ้ เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย นั่นมันคนตาบอดนี่
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ เออขอโทษนะคะ ฉันมารอญาติที่บริษัทนะคะ
ญาติ ญาติใครอีกเลยเนี่ย เอาไงดีวะ
ไม่ได้แกไปหาที่นั่งกินที่อื่นนู่น ตาบอดยังจะเร่ร่อนไปมาอยู่ได้ภาระยากแท้ๆ ไปไปจะไปไหนก็ไปเลยไป
เอ๊ะคุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณ คุณ
อย่าไปสนใจเลยลูกหมู
อืมตาบอดแล้วยังไม่เจียมตัวอีก
คุณ เดี๋ยวก่อนคุณ ใจดำกันจัง ทำไมไม่เห็นใจกันบ้างเลย โอ๊ย ขอโทษค่ะ เป็นไรมากไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ เอ่อ นี่คุณตาบอดเหรอครับ
ค่ะ ฉันตาบอดค่ะ
นี่กี่นิ้วครับ
ฉันมองไม่เห็นค่ะคุณ
ผมล้อเล่นนะครับ ว่าแต่ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ฉันมารอญาตินะคะ
เอ่อแล้วนี่คุณจะเดินไปไหนล่ะครับ ให้ผมไปส่งไหม
ฉันจะไปหาที่นั่งกินข้าวนะคะ
มาครับเดี๋ยวผมพาไป
ไม่เป็นไรค่ะฉันไปเองได้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยดีกว่านะเฮ้ยคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นอุบัติเหตุ งั้นฉันขอตัวนะคะ
นี่คุณ ไปกินข้าวข้างในดีกว่าไหมครับ
เออ ฉันขอเข้าไปแล้วค่ะแต่ก็โดนพนักงานไล่ออกมา
งั้นคุณตามผมมา
คุณคะเดี๋ยวจะโดนว่าเอานะ
ไม่เป็นไรครับเข้าได้เชื่อผมเถอะ
คุณคะ
คุณ ค่อยๆเคี้ยวนะครับเดี๋ยวจะติดคอ
ขอบคุณค่ะ เออ คุณชื่อ
เดี๋ยวครับแล้วคุณล่ะ
บีมค่ะ
ชื่อน่ารักพอๆกับหน้าตาเลยนะครับ
จะบ้าเหรอคุณ
ผมล้อเล่นนะครับ มาอีกคำนะครับ
นี่มันยายตาบอดนี่ นี่คุณเป็นใครคะเนี่ย พายายนี่เข้ามาในบริษัททำไม
ผมเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่ครับ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการใหม่ หล่ออย่างที่ฉันบอกไหมอะแก
ขอให้เขานั่งที่นี่นะครับ เขาไม่มีพิษภัยอะไรหรอก
ได้สิคะผู้จัดการตามสบายเลยค่ะ ว่าเป็นคนใจดีค่ะไม่ถือสา
ครับ
เยวา เมื่อกี้แกยังไล่มันอยู่เลย
รอผู้จัดการไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง ผู้จัดการคะ
ครับ
ผู้จัดการเพิ่งมาถึงได้ไปดูเอกสารของท่านประธานคนใหม่หรือยังคะ เห็นคุณมิ้วบอกว่าท่านจะเข้ามาวันนี้นะคะ
เอ้าเหรอครับ นี่คุณ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ยายคนตาบอดแกอ่อยผู้จัดการเหรอคะ
เออไม่ใช่นะคะ
ขนาดตาบอดยังอ้อร้อขนาดนี้นึกสภาพไม่ออกเลยว่าถ้าตาปกติจะขนาดไหน
จริงว่ะ นี่อย่าใฝ่สูงนักเลย ผู้จัดการเขาไม่ลดตัวลงมาชอบคนอย่างแกหรอ
สงสารเลยอ่ะลูกหมูดูหน้ามันดิจะร้องไห้เรามั้งหน้า ดูหน้ามันดิ
โอโอนะ
นี่พวกคุณเป็นพนักงานกันจริงๆเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ แกจะถามทำไม
อ๋อเปล่าหรอกค่ะ ฉันก็แค่สงสัยว่าไม่ได้อบรมนิสัยพนักงานเลยเหรอคะ
หืมยายนี่ สงสัยไม่อยากเก็บปากไว้กินข้าวแล้วใช่ไหม
พวกคุณหาเรื่องฉันก่อนนะ
นี่จะทำอะไรนี่
หาเรื่องเหรอ
ปล่อยปล่อยฉันนะ
เมื่อกี้ยังออดอ้อนให้ผู้ชายป้อนข้าวอยู่เลย มานี่ เดี๋ยวฉันป้อนเอง
ปล่อยอยู่นิ่งๆปล่อยฉัน
อาปากกว้างๆนะ
อยู่เฉย
อยู่เดี๋ยวนี้นะที่พวกคุณทำอะไรกันอะ
ผู้จัดการ
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
พวกคุณต้องเป็นคนแบบไหนถึงมีจิตใจอำมหิตแบบนี้ กล้าทำเขาได้ลงคอพวกคุณนี่มันต่ำตมจริงๆ
นี่ผู้จัดการว่าพวกเราเหรอคะ
ก็ใช่นะสิครับ
ผู้จัดการ ผู้จัดการได้ปกป้องมันทำไมคะ
ผมไม่ชอบเห็นใครถูกรังแก โดยเฉพาะ การรังแกคนที่ไม่มีทางสู้แบบนี้
ผู้จัดการออกตัวปกป้องขนาดนี้ หวังว่าผู้จัดการจะไม่ได้ชอบยายตาบอดนี่นะคะ
ถ้าผมจะชอบใครสักคน ผมไม่สนหรอกนะ ว่าเขาจะตาบอดหรือตาดี เพราะผมรักเขาที่หัวใจ ไม่ใช่ตาของเขา
อย่าคิดว่าเป็นผู้จัดการแล้วฉันจะกลัวนะ ฉันฟังคำสั่งท่านประธานเท่านั้น
เอ้า มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณจิรายุ
ก็ผู้จัดการคนใหม่นะสิคะเขาพาคนนอกเข้ามาในบริษัทค่ะ
ใช่ค่ะ คนตาบอดจรจัดที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจิรายุ
นี่แกไม่ได้ตาบอดเหรอเนี่ย
คุณจิรยุรู้จักกับมันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ ก็นี่คุณบีม ท่านประธานคนใหม่ของบริษัทนี้ไง
ท่านประธานคนใหม่ ไม่ใช่ผู้ชายเหรอเนี่ย
ก็ไม่ใช่นะสิ เออแล้วนี่คุณบีมทำไมแต่งตัวแบบนี้มาล่ะครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่ปลอมตัวเข้ามาเช็คความเรียบร้อยในบริษัท
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างครับ เรียบร้อยดีไหม
ค่ะ แต่ก็มีบางเรื่องที่ยังไม่เรียบร้อย ฉันฝากคุณอบรมพนักงานสองคนนี้หน่อยนะคะ หรือไม่ ก็เปลี่ยนออกไปได้เลยค่ะ
เออ ได้ครับ
เอออย่าให้พวกเราออกเลยนะคะคือพวกเราไม่รู้ว่าคุณเป็นท่านประธาน
ใช่ค่ะ ให้อภัยพวกเรานะคะ พวกเราสำนึกผิดแล้วค่ะ ขอร้องแล้วค่ะท่านประธาน
นะคะถ้าพวกเราตกงานไปพวกเราต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
คุณจิรายุคะ ฝากจัดการเรื่องที่เหลือด้วยนะคะ
ครับคุณบีม
ท่านประธานคะเดี๋ยวก่อนสิคะท่านประธานท่านประธาน นี่คุณ คุณโกหกฉันเหรอที่ฉันโกหกคุณ
ผมจะไปโกรธท่านประธานได้ยังไงล่ะครับ ผมไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
แล้วคุณจะเดินหนีฉันออกมาทำไม
ผมแค่รู้สึกผิดที่ไปล่วงเกินท่านประธานนะครับ
อืม ก็จริง เรื่องที่นายล่วงเกินฉัน มันให้อภัยไม่ได้
ท่านประธานจะปลดตำแหน่งผู้จัดการผมก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการไถ่โทษ
ไม่อะฉันไม่ปลดนาย แต่นายต้องพูดความจริงกับฉันมาก่อน
ความจริง ความจริงอะไรเหรอครับ
ก็ที่นายพูดเมื่อกี้ ว่าถ้านายรักใครสักคน ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง นายก็จะรักใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้น ถ้านายรู้ว่าฉันเป็นใคร นายจะยังชอบฉันอยู่ไหม
ท่านประธาน
ไม่ต้องรีบตอบฉันตอนนี้ก็ได้ แต่เย็นนี้นายต้องไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
เออเออคือ
จะไปไม่ไป ถ้าไม่ไป ฉันไปชวนคนอื่นนะ
เออไปก็ไป ผมไปก็ได้ครับ
ดี เย็นนี้เจอกันนะ
ผมชอบคุณครับ เย็นนี้เจอกันนะครับ
คุกเข่า ฉันขออธิบายหน้าที่ของแกสักหน่อยนะ ไอ้พวกฉันและไม่เจียม ฉันขอสาปแช่งแก
คำสาปแช่งใดๆ ที่มันออกมาจากปากคุณ ขอให้มัน กลับคืนสู่ตัวคุณด้วยเถิด
ท่านคะ กรุณาผ่อนผันให้พวกเราอีกสักสองเดือนเถอะค่ะ ทุกวันนี้พวกเราก็ไม่มีจะกินอยู่แล้วค่ะ นะคะ ท่าน
ได้โปรดเถอะนะคะท่าน
แต่ตอนนี้ข้อกฎหมายทุกอย่างจบแล้วนะครับ ผมมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทราบค่ะท่าน แต่ตอนนี้พวกเราขอผ่อนผันอีกสักหนึ่งปีได้ไหมคะ
นะคะท่าน ถือซะว่าให้โอกาสลูกนกลูกกาได้สร้างรัง
หนึ่งปีคงไม่ได้หรอกครับ เพราะตอนนี้ลูกสาวผมกลับมาจากเมืองนอกแล้ว ผมตั้งใจจะมอบบ้านหลังนี้ให้กับเขา เต็มที่ก็คงจะให้อยู่ต่อได้อีกหกเดือนนะครับ
หกเดือนก็เพียงพอแล้วค่ะ นี่ค่ะท่านเงินหนึ่งหมื่นบาทเป็นเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวเราค่ะ
แต่เราตกลงกันไว้ที่เดือนละแสนไม่ใช่เหรอครับ
บีม ตอนนี้เรามีอะไรที่พอจะขายได้อีกไหมลูก
ไม่มีแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ ไข่ต้มมาแล้วค่ะ
ขอบใจมากนะวันแล้วเธอทานข้าวหรือยัง
ยังค่ะคุณท่าน ทั้งบ้านเหลือไข่แค่สามใบเองค่ะ
งั้นเราก็แบ่งกันคนละฟองแล้วกันนะวัน
ขอบคุณค่ะคุณท่าน
เออวัน แล้วคุณแม่เธอเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยค่ารักษาพยาบาลของแม่หนู แต่
แต่อะไรเหรอวัน พูดมาเถอะ
แต่งวดสุดท้ายหนูต้องหาไปจ่ายอีกหมื่นสองค่ะ
ฉันก็จนปัญญาจริงๆไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหนมาช่วยเธอแล้วล่ะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็คงจะมีเทวดาใจดีมาช่วยเธอนะวัน
นี่เงินหมื่นสองเอาไปจ่ายค่ารักษาแม่เธอนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
วันได้ค่ารักษาพยาบาลแม่เธอแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะท่านท่านใจดีมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
อุ๊ยคุณแม่ได้กำไรมาตั้งสองพันค่ะ
โอ้ยดีเลยลูกเราจะได้เอาไปกินโอมากาเสะกัน
เอ้า แล้วหนูล่ะคะ หนูอุตส่าห์ตีบทแตกเลยนะคะเนี่ย
อย่างแกน่ะเหรอเอาไข่ต้มไปกินก็แล้วกัน
โห คุณท่านน่ะ
จะกินหรือไม่กิน
กินก็ได้ค่ะ
กรุณาตรวจสอบบัตรด้วยนะครับ
บัตรถูกต้องลูก
ให้ผมเอาร่มไปส่งที่ลานจอดรถไหมครับ
ไม่เป็นไรลูก แค่นี้เอง ลุงไปได้ลูก
ครับผม โอเคครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
คุณแม่คะรปภมาแลกบัตรท่านประเสริฐด้วยค่ะ
ฮะจริงเหรอบีม
จริงค่ะคุณแม่
หืมมันไม่รู้อะไรเลยหรือไงนี่ถ้าท่านโกรธขึ้นมาพวกเราก็แย่นะสิ
นั่นน่ะสิคะคุณแม่ นี่วันแล้วแม่บ้านที่ให้ไปหาได้หรือยัง ได้แล้วค่ะคุณบีม เห็นว่าจะมาพรุ่งนี้ค่ะคุณบีม
ดีจะได้เข้าแผน
อืม
อีคุณแม่คะมือหนูเปื้อนเลยค่ะ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ใครสั่งให้แกแลกบัตรท่านประเสริฐถ้าท่านไม่พอใจขึ้นมาแล้วจะทำยังไง
เออผมทำตามหน้าที่นะครับและอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานก็ไม่เห็นท่านแสดงการไม่พอใจอะไรเลย
คุณแม่
หืมเถียงฉันเหรอมานั่งคุกเข่าตรงนี้เดี๋ยวนี้
นี่ไม่ได้ยินที่แม่ฉันสั่งหรือไง มานี่ คุกเข่า
หน่อย ฉันขออธิบายหน้าที่ของแกสักหน่อยนะ หน้าที่อย่างพวกแกคือทำให้คนอย่างพวกฉันพอใจเข้าใจไหม ฉันถามว่าเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดี ไปบีมขึ้นบ้านกันลูก
ค่ะคุณแม่ เราไป
นี่เธอแม่บ้านคนใหม่เหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ
แล้วมายืนเสนอหน้าอะไรอยู่ตรงนี้ เข้าไปทำงาน
ค่ะ ปกติครอบครัวนี้เขาเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงยังทนอยู่ล่ะ
คนจนมันไม่มีทางเลือกหรอกนะครับ
ทางเลือกมันมีเสมอแหละ ไม่ว่าคนจนหรือคนรวย
โอ้ยสวยจริงๆ
คุณท่านคะ หนูเห็นคุณท่านดูทองทุกวันเลย แล้วมันก็ไม่เห็นจะงอกเงยอะไรขึ้นมา คุณท่านจะดูไปทำไมคะ
โอ้ยแกไม่รู้อะไร ทุกวันนี้ลมหายใจของฉันก็มีแต่เงินกับทองเท่านั้นแหละ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ได้
อุ๊ย คุณท่าน
อย่ามาแตะต้องของมีค่าของฉัน เพราะคนจนๆอย่างพวกแก แค่ลมหายใจมันก็ยังเหม็นเลย
ค่ะ
โอ้ยทั้งเงินทั้งทอง
เนวัน เธอไปตามแม่บ้านมาสิ จะได้รีบคุยให้มันจบ
ค่ะ ได้ค่ะคุณบีม
บีมดูสิลูก สวยไหมล่ะ สวยค่ะคุณแม่ เงินเงินเงิน
หืมกลิ่นเงินกลิ่นทองนี่มันหอมจริงๆเลยนะคะคุณแม่ หืม
เร็วๆสิ มาแล้วค่ะคุณท่าน
เรียกหนูมา ไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอคะ
เธอจะยืนเสนอหน้าระดับเดียวกับฉันเนี่ยนะ
ค่ะ หนูไม่ได้ยืนค้ำหัวใคร ยืนคุยตรงนี้ก็ได้ค่ะ
นี่จ้องหอง
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ฉันว่าจะจ้างเธอเล่นละครหน่อย
อะไรนะคะ
เดี๋ยวเจ้าหนี้เขาจะมาเก็บค่าเช่าบ้านหลังนี้ เธอก็แค่ทำตัวน่าสงสาร ลูกป่วยหรือญาติป่วยอะไรก็ได้ เดี๋ยวฉันจะให้เธอพิเศษสามร้อยบาท ว่ายังไง สนใจไหม
โหยบีม สนอยู่แล้วแหละ คนจนๆอย่างพวกมันสามร้อยบาท ก็ถือว่าเยอะแล้วลูก
ไม่สนใจค่ะ บ้านหนูไม่ได้เดือดร้อน
ห้าร้อยก็ได้ เกินจากนี้ฉันไม่ให้แล้วนะ
โหห้าร้อยเลยเหรอ
ไม่ค่ะ เท่าไหร่ก็ไม่เอา หนูมาทำความสะอาด ไม่ได้มาบ่มเพาะความเลว
คุณแม่คะ ไอ้พวกจนและไม่เจียมฉันขอสาปแช่งแก ให้คนจนจนอย่างพวกแกมันจนแล้วจนอีก จนลงไปเรื่อยๆให้มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินไม่ได้ผุดได้เกิด
สาธุ คำสาปแช่งใดๆที่มันออกมาจากปากคุณ ขอให้มัน กลับคืนสู่ตัวคุณด้วยเถิด
คุณแม่ นี่นี่แกกล้าแช่งฉันเหรอวันไม่ตอบปากมันสิ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะ
หืมไม่ได้เรื่องเลย ไปล้างห้องน้ำเดี๋ยวนี้ แล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงาน
ฮัลโหลคุณพ่อคะ ครอบครัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพ่อคิดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ อะไรนะคะท่าน ท่านจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะไหนท่านบอกฉันว่าจะผ่อนผันให้หกเดือนยังไงล่ะคะ ท่านคะท่านคะ
คุณแม่คะ เกิดอะไรขึ้นคะ
บีมท่านประเสริฐเขาจะมายึดบ้านเราแล้วลูก
ฮะได้ไงอะคะคุณแม่ไหนบอกว่าหกเดือนไง
ก็นั่นนะสิลูกทำไมมาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้
อย่านะขึ้นไปไม่ได้นะ
ปล่อยผม
โอ๊ยบอกให้ขึ้นไปไง นี่โอ๊ย
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วแกขึ้นมาทำไม
ผมจะมาทวงเงินเดือนผมนี่มันเลยมาครึ่งเดือนแล้วนะครับ
หอนึกว่าเรื่องอะไร ไม่ให้
นี่พวกคุณตั้งใจจะโกงผมเหรอครับ
พูดให้มันดีๆนะแค่ฉันเปิดโอกาสให้แกมารับใช้ฉันก็บุญแค่ไหนแล้ว
ถ้าไม่จ่ายเงินเดือนผม ผมลาออก
เชิญ และจำใส่หัวสมองแกไว้ด้วยนะ คนรวยเขาไม่ง้อคนจนหรอก
ใช่เหรอคะ คุณจุ๋ม จิตรชื่นฤทัย
นี่มันใหญ่แม่บ้านค่ะคุณแม่
แกขึ้นมาบนบ้านฉันทำไม
ใครบอกคะว่าเป็นบ้านคุณ บ้านหลังนี้ คุณพ่อประเสริฐมอบให้ฉันแล้ว
ฮะ คุณพ่อประเสริฐ งั้นก็หมายความว่า
ใช่ หนูออมสินก็คือลูกสาวฉันเอง และที่เขาต้องปลอมตัวมาเป็นแม่บ้าน เพราะเขาไม่เชื่อคำพูดของฉันที่บอกว่าครอบครัวคุณเป็นครอบครัวใจบุญ
ไม่นะคะท่าน ไม่ใช่นะคะ
หนูสิ่งที่หนูเห็นมันไม่ใช่เรื่องจริงนะจ๊ะ
กินหรู อยู่แพง เสแสร้งเป็นคนใจบุญ ที่ไหนได้ จิตใจสกปรกยิ่งกว่าสิ่งปฏิกูลในถังขยะ
ขอโทษนะคะ พวกเราผิดไปแล้ว
ใช่จ้ะหนู พวกเราผิดไปแล้ว ขอโอกาสพวกเราเถอะนะ การให้โอกาสคนถือว่าเป็นทานนะหนู นะท่านนะ นะคะ
ได้ ผมจะให้พ่อหนุ่มคนนี้ตัดสินใจ ว่าจะให้โอกาสครอบครัวคุณหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณค่ะ
พ่อหนุ่มให้โอกาสพวกเรานะ
ใช่เงินเดือนเดี๋ยวฉันให้สองเท่าเลย
ฉันจะให้สามเท่าเลย ให้โอกาสพวกเรานะ นะ นะ นะพ่อหนุ่มนะ สงสารคนแก่เถอะ ให้โอกาสพวกเรานะ นะ ขอร้องนะ นะ
นะนะให้โอกาสพวกฉันเถอะนะ ฉันรู้แล้วว่าคนจนกับคนรวยมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะ นะนะ
ไม่
คุณท่าน
ผมไม่เชื่อหรอกนะ ว่าครอบครัวคุณจะเปลี่ยนนิสัยได้ ผมไม่ให้โอกาส
พ่อหนุ่ม
คุณแม่ คุณท่านทำยังไงดีคะ เราไม่มีบ้านจะอยู่แล้ว
ทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ เอาไปตั้งหลักชีวิตนะ แต่ถ้าพวกคุณยังไม่เปลี่ยนนิสัย ชีวิตของพวกคุณก็จะล่มจมลงเรื่อยๆ
ถอยไป ฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงเธอหรอก
คุณท่าน ทำไมทำกับหนูแบบนี้นะคะ หนูไม่มีที่อยู่ หนูไม่มีที่ไป แล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหน
คุณแม่ แล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะคะ
ก็ของที่เรามีอยู่นั่นแหละลูก
มันจะอยู่ได้สักกี่วันล่ะคะเนี่ย
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น